วิธีขอ Statement รายการเดินบัญชีผ่านแอป ttb touch ของธนาคารทหารไทยธนชาต ไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อ สมัครบัตรเครดิต เดินทางไปต่างประเทศ และอีกหลากหลายธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือด้านการเงิน หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องใช้เป็นหลักฐานยื่นประกอบในการทำธุรกรรมเหล่านี้คือ รายการเดินบัญชี หรือเรียกติดปากว่า Statement โดยปัจจุบันลูกค้าของธนาคารทหารไทยธนชาต สามารถยื่นขอรายการเดินบัญชีได้อย่างสะดวกสบายผ่านแอป ttb touch เรียกได้ว่าไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้รายการเดินบัญชีมาแบบง่ายๆ มาดูวิธีขอ Statement ผ่านแอป ttb touch ของธนาคารทหารไทยธนชาตได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอป ttb touch เลือกบัญชีที่แถบเมนูด้านล่าง ให้ท่านเลือกบัญชีที่ต้องการขอออก Statement ให้ท่านเลือกเมนูอื่นๆ ให้ท่านเลือกรายการเดินบัญชี ให้ท่านเลือกรายละเอียดเอกสาร Statement ที่ต้องการ เช่น เลือกภาษาไทยหรืออังกฤษ เลือกรูปแบบเอกสารมีแบบย่อและแบบมีรายละเอียด ระยะเวลา ท่านสามารถขอย้อนหลังได้สูงสุด 6 เดือนต่อ 1 คำขอ เสร็จแล้วกดออกเอกสาร หน้าจอจะแสดงรายละเอียดรายการเดินบัญชีที่ท่านขอ ท่านสามารถเลือกได้ว่าจะบันทึกไฟล์ไว้ในเครื่องของท่าน หรือจะแชร์ไฟล์ไปช่องทางอื่นๆ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีขอ Statement รายการเดินบัญชีผ่านแอป ttb touch ของธนาคารทหารไทยธนชาต ท่านสามารถใช้รายการเดินบัญชีในการขอสินเชื่อ สมัครบัตรเครดิต หรือเดินทางไปต่างประเทศ และอีกหลากหลายธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือด้านการเงิน ลูกค้าของธนาคารทหารไทยธนชาต สามารถยื่นขอรายการเดินบัญชีได้อย่างสะดวกสบายผ่านแอป ttb touch ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ